หลายๆคนนะครับ เวลาเราทำข้อสอบเนี่ยเราก็จะเริ่มมีปัญหาเกิดขึ้นในการทำข้อสอบ ซึ่งไอ้ปัญหาตรงนั้นน่ะ มันทำให้ เราทำข้อสอบไม่ได้ สิ่งนั้นก็คือเราไม่รู้ว่าเวลาเราเจอโจทย์แล้วเราแยกบทไม่ออกนะครับ ถ้าเราต้องการทำข้อสอบแล้วทำข้อสอบนั้นได้จริงๆ เราจำเป็นจะต้องรู้ครับว่าในข้อสอบข้อนั้นมันพูดถึงบทไหนบ้างนะครับ อย่างเช่นในข้อที่สามอย่างเนี้ย เวลาเราอ่านโจทย์มันจะมี keyword บางคำนะครับ เล็กๆซ่อนอยู่ในโจทย์นั้นแหละ มันจะบอกเราครับว่าเรื่องนั้นมันคือเรื่องอะไร อ่ะ เห็นไหม ถ้าเราลองอ่านโจทย์มานะครับ เราจะเจอคำพูดหนึ่งที่เขียนชัดเจนมากๆ แล้วมันสะดุดตาเรามากๆเลย ก็คือคำว่าเศษเหลือ นะครับ อ่ะ คำว่าเศษเหลือในที่นี้มันพูดถึงทฤษฎีเศษเหลือนะครับ ตัวเนี้ยคือทฤษฎีเศษเหลือเลย แล้วทฤษฎีเศษเหลือคืออะไรพี่ อ่ะ จะสรุปให้ฟังง่ายๆนะครับ ก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยทฤษฎีเศษเหลือมันจะพูดถึงสมการที่เป็นตัวตั้งกับสมการที่เป็นตัวหารใช่ไหมครับ ถ้าเขาบอกว่าเอาตัวตั้งไปหารด้วยสมการสมการหนึ่งแล้วได้เศษคือเลขหนึ่ง เขาบอกว่าวิธีการในการทำนะครับ ก็คือให้นะครับนำตัวหาร นี่ x ลบหกนะครับ จับนะครับ x ลบหกเท่ากับศูนย์ ซึ่งพอเราจับเท่ากับศูนย์แล้วเนี่ย ให้เราย้ายข้างเพื่อแก้สมการครับ x ที่เราได้นะ มันคือหก พอเราได้ x ออกมาแล้วอะเราจะต้องเอา x เนี่ยเข้าไปแทนในสมการนั้นครับ นี่ เข้าไปแทน คือแทนเข้าไปครับ แทนในสมการที่ต้องการหารนะ ที่ต้องการหารครับ เพราะฉะนั้นพอเราต้องการแทนในสมการที่ต้องการหารแล้วเนี่ย ผลลัพธ์นะครับ หรือว่าพอเราแทนไปแล้วเกิดเลขอะไรขึ้นนะครับ เลขนั้นแหละมันคือเศษ อืม หลังจากแทนนะ อ่า หลังจากแทนแล้วนะครับ ได้ผลลัพธ์ อ่า เป็นอะไรเนาะ เลขนั้นเนี่ยมันคือเศษ นี่แหละคือทฤษฎีเศษเหลือนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราต้องการหาเศษนะครับ ให้เราจับตัวหารเนี่ยเท่ากับศูนย์ไปก่อน พอเราจับตัวหารเท่ากับศูนย์แล้วก็เอาตัวนั้นน่ะเข้าไปแทนนะครับ ทีนี้พอเราทำการแทนค่าเดี๋ยวจะพาแทนกันเนาะ ถ้าพี่แทนค่า x เท่ากับหกเข้าไปในสมการเนี่ย โดยปกติแล้วมันจะมีสัญลักษณ์ที่เราต้องเข้าใจตรงกันเนาะ ก็คือโดยทั่วไปแล้วเนี่ย ถ้าเขาไม่ได้บอกว่าไอเนี่ยคือสมการอะไร เราสามารถกำหนดให้ครับได้เป็น px เท่ากับ x กำลังสามเนี่ย ลบด้วย แปด x กำลังสองบวกด้วย สิบเก้า x บวก k เนี่ย คือเรากำหนดให้มันเป็น px ไปเลยครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะสามารถกำหนดเป็น px ก็ได้ หรือว่าจะกำหนดเป็นศูนย์ก็ได้นะครับ บางสมการมันจะมอง px เท่ากับศูนย์เราก็จับไอ้ตัวนี้เท่ากับศูนย์ได้เหมือนกัน แต่ทีนี้เนี่ยเราพูดถึงสมการเนาะแล้วเราต้องการหาเศษเหลือ โดยที่บังคับว่าเอา x ลบหกเข้าไปหาร ทีนี้สัญลักษณ์ของมันเนี่ยบอกว่าถ้าเราต้องการเอา x เท่ากับหกเข้าไปแทนในสมการนะครับ มันหมายความว่ามันจะต้องแทน p แล้วก็ x เนี่ยแทนด้วยหกเข้าไป พอเราแทน x เป็นหกเข้าไปแล้วอะมันจะได้ตรงนี้ครับทุกคน ก็คือแทนเข้าไปเลยนะหกกำลังสามครับ ลบด้วยแปดคูณหก กำลังสองบวกด้วยสิบเก้าคูณด้วยหกเนาะ แล้วก็บวกด้วย k นะครับ ทั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการคูณเลขละ การคูณช้าคูณเร็วขึ้นอยู่กับพวกเรานะครับอ่ะอย่างเช่นตรงเนี้ยถ้าพี่มองเนาะเราจะจำเลขได้ครับว่าหกกำลังสามเนี่ยมันก็คือสองร้อยสิบหก อืม ส่วนตรงเนี้ยมันก็คือแปดคูณด้วยสามสิบหก นะครับ แล้วก็บวกด้วยสิบเก้าคูณหกซึ่งถ้าเราสามารถคูณสิบเก้าคูณหกตรงๆได้ก็คูณไปเลย แต่บางคนเนี่ยรู้สึกเอ้ยพี่การทำเลขอะอยากทำให้มันเร็วขึ้นมันมีวิธีไหมซึ่งพี่มีครับ ก็คือมองว่าถ้ามันเป็นเลขสองหลักกับเลขหนึ่งหลักที่คูณกันเนาะแล้วรู้สึกว่าเลขมันค่อนข้างยาก ก็พยายามทำให้มันเป็นเลขกลมๆครับ อย่างเช่นสิบเก้าเนี่ยก็มองให้มันเป็นยี่สิบลบหนึ่งก็ได้ แบบเนี้ยแล้วก็ค่อยเอาหกเข้าไปคูณครับ เราจะเห็นทันทีครับว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นยี่สิบคูณหกอ่ะมันคูณง่ายใช่ไหมแต่พอมันเป็นสิบเก้าคูณหกรู้สึกมันคูณยากอ่ะ อ่ะเพราะงั้นเนี่ยเราก็แบ่งเป็นเลขที่มันเป็นกลมๆแล้วก็ลบออกด้วยอีกเลขหนึ่งเพื่อให้เลขมันเหมือนเดิมก็ได้ครับเพราะถ้าเราคูณกระจายเลขมันก็จะง่ายขึ้นเห็นไหมถ้าเรามองเนาะก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบลบด้วยหกเห็นปะเลขมันก็ง่ายขึ้นใช่ไหมครับมันก็คือหนึ่งหนึ่งสี่ใช่ไหมสำหรับเลขพวกนี้เนาะ อ่ะงั้นเขียนก่อนเนาะสองร้อยสิบหกครับแปดคูณสามสิบหกก็สามารถทำได้เหมือนกันนะอาจจะเป็นแปดคูณด้วยสี่สิบลบสี่ก็ได้เลขมันก็จะง่ายเหมือนกันนะครับแต่ก็ระวังเรื่องเครื่องหมายลบด้วยแล้วกันนะครับตรงนี้อ่ะเพราะงั้นตรงนี้ถ้าพี่ทำการคูณเลขให้เนาะไม่ต้องเป็นสองแปดแปด นะครับ ส่วนไอ้เนี่ยคูณเข้าไปละแล้วก็ลบกันให้เรียบร้อยนะครับมันก็คือหนึ่งหนึ่งสี่ บวกด้วย k ทีนี้เนี่ยพอเราบอกว่าเราแทน x เข้าไปเป็นหกใช่ไหมครับ เข้าไปในสมการเราบอกว่าผลลัพธ์เป็นอะไรนั่นคือเศษ ทีนี้เราไปดูครับว่า ไอเศษของเราเนี่ย มันคือเท่าไหร่ ในโจทย์บอกชัดเจนใช่ไหมครับว่ามันคือเศษเหลือเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราแทนค่า x เท่ากับหกเข้าไปแล้วเศษมันคือสิบห้า แปลว่า เราสามารถจับตรงเนี้ยเท่ากับสิบห้าได้เลย มันก็ได้สมการเรียบร้อยแล้วครับทุกคนก็คือสมการนี้ โอเคนะ งั้นที่เหลือก็เป็นการบวกลบเลขธรรมดาพี่ก็เอาเลขเนี้ยหนึ่งหนึ่งสี่รวมกับสองหนึ่งหกแล้วก็ค่อยหักล้างกับสองแปดแปดจากนั้นแล้วก็ค่อยคำนวณเลขนะครับเพื่อให้ได้ค่า k ออกมาตรงนี้พี่ขอคำนวณให้เลยละกันตัวแปร k ของเรานะครับ k นะมันจะได้มีค่าเท่ากับลบยี่สิบเจ็ด นั่นเอง ซึ่งมันก็จะตรงกับข้อคอควาย ทีนี้เนี่ยนอกเหนือจากการใช้ทฤษฎีเหลืออ่ะทฤษฎีบทเศษเหลือแล้วเนี่ย มันจะมี บางสัญลักษณ์ที่เกิดจากการที่เราใช้ทฤษฎีเศษเหลือครับ นั่นก็คือเวลาที่เราเอา x เท่ากับหกเนี่ยเข้าไปแทนในสมการ มันเปรียบเสมือนว่ามันคือการเอา x เท่ากับหก ไปแทนใน px ซึ่งมันคือ พี หก ใช่ไหมครับจากนั้นเนี่ย พี หก มันสามารถจับเท่ากับเศษได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราบอกว่าพอเราทำการแทนค่า พี หก เข้าไปมันเท่ากับเศษ ดังนั้นถ้ามันบอกว่าเอา x ลบหกหารสมการแล้วเหลือเศษสิบห้า มันก็จะมีค่าเป็น พี หก เท่ากับสิบห้านั่นเอง นั่นหมายความว่าสัญลักษณ์ตัวนี้คือเราต้องรู้นะครับ ว่ามันสามารถเขียนได้เหมือนกันนั่นเองเนาะจากโจทย์ที่มันให้มาจะเป็นแบบนี้ นะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูข้อถัดมากันบ้างว่าไอ้ข้อถัดมาที่เราพูดถึงเนี่ยมันคือยังไงเนาะอ่ะ งั้นมาดูกันครับ สำหรับสำหรับสำหรับในข้อที่สี่ ตัวนี้เนี่ยพี่จะบอกเทคนิคอะไรบางอย่างให้โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหลายๆคนที่ไม่สามารถแก้สมการที่เกินเลขชี้กำลังเนี่ยเกินสองขึ้นไปเนี่ยจะค่อนข้างทำลำบาก แต่ถ้าสมมติว่าเรารู้วิธีของพี่นะ พี่รับรองเลยว่าสมการของเราที่เราเคยทำมาทั้งหมดจะรู้สึกมันง่ายทันที นะครับ เอาแล้วทำไงพี่งั้นมาดูกันนะครับ เวลาที่เราเจอกำลังสองขึ้นไปนะย้ำนะกำลังสองขึ้นไปนะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในรูปของกำลังสามหลักการที่หนึ่งนะครับเราจะใช้วิธีการ ดึงตัวร่วมครับ ดึงตัวร่วม เอาดึงตัวร่วม ดึงยังไงพี่ ดึงแบบนี้ครับยกตัวอย่างเช่น พี่ตั้งสมการนะ ง่ายๆเลยครับ สาม เอ็กซ์ กำลังสอง อ่ะกำลังสาม บวก x กำลังสอง ลบ สาม เอ็กซ์ ครับ แล้วก็ลบหนึ่ง เท่ากับศูนย์อ่ะพี่ตั้งแบบนี้แล้วกัน เวลาที่เราต้องการดึงตัวร่วมหลักการนะ มันจะสามารถจับคู่ครับ ในการจับคู่คือเราจับคู่หน้ากับคู่หลังแบบนี้ก็ได้หรือว่าเราจะจับคู่เป็นคู่กลางกับคู่หลังสุดก็ได้อันนี้คือยังไงก็ได้นะครับแล้วแต่เราเลยไม่ได้มีข้อจำกัดว่าเราต้องทำตัวนั้นทำตัวนี้ก่อนไม่เกี่ยว เพราะงั้นเนี่ยพอเรารู้แล้วว่าเอ้ยเรามองเนาะว่าตรงไหนมันดึงได้ อย่างเช่นพี่ก็ดึงตรงนี้ครับ ดึงคู่นี้กับคู่นี้แล้วกัน แล้วคู่หน้านี้คืออะไรมันดึงได้ มันดึง x กำลังสองออกมาได้ เพราะถ้ามันดึง x กำลังสองออกมาได้ ก็ดึงครับ มันจะเหลือ สาม เอ็กซ์ ที่บวกกับหนึ่งใช่ไหม ส่วนข้างหลังเนี่ยเราดึงลบออกมาได้ เราก็ดึงออกมาครับ คือจริงๆถ้าเราไม่ดึงลบเนี่ยมันก็จะไม่ไม่รู้ว่ามันมีตัวไหนที่มันเหมือนกันแล้วเนาะ ก็ดึงลบครับ การดึงลบนะ มันจะทำให้เครื่องหมายที่อยู่ข้างหน้าตัวเลขหรือว่าตัวแปรทั้งหมดนะครับ สลับกันหมดเลย จากลบก็จะเป็นบวก จากบวกก็จะเป็นลบ ก็คือประมาณนี้ เพราะงั้นก็จะเป็น สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่งได้แล้ว นะ โอเค พอเราถึงจุดนี้ครับ น้องๆเนี่ยก็จะเห็นว่าถ้าเราดึงตัวร่วม แล้วมันมีตัวร่วมเพิ่มเติม ก็คือแบบนี้ เราจะเห็นว่ามันมีร่วมอีกร่วมหนึ่ง ก็คือร่วมที่อยู่ข้างในแบบนี้ครับ มันจะเป็นร่วมยักษ์ ร่วมใหญ่กว่าเดิม ใช่ไหม งั้นถ้ามันร่วมใหญ่กว่าเดิม เราก็ดึงต่อไปอีกได้ ก็คือดึงไอ้ชุดนี้แหละออกมาทั้งดุนเลยนะครับ งั้นดึงก็เลยขึ้น ถ้าเราดึงมันจะเป็น สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่งได้ แล้วตอนเราดึงออกมานะครับ เหมือนมันเอาหายไปอะคำว่าหายไปก็คือเหมือนเอาตัดทิ้งก็ได้นะ แสดงว่ามีอะไรเหลือบ้าง ก็คือ x กำลังสองสำหรับตัวแรก กับอีกตัวหนึ่งนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยเหมือนมันคูณกับหนึ่งอยู่ เพราะงั้นแสดงว่า มันก็จะเหลือแค่ x กำลังสองที่ ลบกับหนึ่งเท่านั้น พอมันเป็นแบบเนี้ยเราก็จะแยกต่อได้อีกนะครับ เพราะว่า x กำลังสองลบหนึ่งมันก็จะมองเป็นผลต่างกำลังสองเนาะ อ่ะ ก็จะแยกต่อไปนะครับ ก็จะเป็น สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่งกับ x กำลังสองลบหนึ่ง ที่มองเป็นหน้าลบหลังคูณกับหน้า บวกหลังได้นั่นเองนะครับ ซึ่งพอเราถึงบรรทัดเนี้ยเราก็จะได้ x แล้วนะฮะ ทีนี้เอาแล้วถ้าสมมติว่าเราดึงตัวร่วมแล้วมันดึงไม่ออกแล้วพี่ทำยังไงครับ ก็ถ้าเราดึงตัวร่วมไม่ออก ก็ให้ใช้วิธีการหารสังเคราะห์ เป็นวิธีการที่สองแล้วนะ แต่กว่าเราจะมาถึง step เนี้ยเราจำเป็นจะต้องดึงตัวร่วมก่อนนะครับ เพราะถ้าอยู่ๆเรามา step ที่สองเลย หรือว่าอยู่ๆเรามาหารสังเคราะห์เลยเนี่ย มันทำให้ เราเนี่ยเสียเวลา ถ้ามันดึงตัวร่วมได้ อ่า เพราะงั้นครับ การหารสังเคราะห์พี่จะเอาโจทย์มาใช้เลย หารสังเคราะห์ เอ๊ะ หารสังเคราะห์คือยังไงนะ ทำไมชื่อคุ้นๆจังเลย อ่า เรามาดูกันครับ เดี๋ยวขอเขียนโจทย์ซ้ำนิดหนึ่ง หก เอ็กซ์ กำลังสามนะครับ ลบด้วย สิบเจ็ด เอ็กซ์ กำลังสอง ลบด้วย สาม เอ็กซ์ เท่ากับลบยี่สิบ เบื้องต้นเนาะ หรือว่า step แรกนะครับ ก่อนที่เราจะทำการหารสังเคราะห์ เราจำเป็นจะต้องย้ายสมการทุกอย่างให้ไปอยู่ฝั่งเดียวกันก่อน ย้ายทุกอย่างเลย ให้ไปอยู่ฝั่งเดียวกันครับ มันจะได้ หก เอ็กซ์ กำลังสาม ลบ สิบเจ็ด เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ สาม เอ็กซ์ เนาะ ย้ายจากลบยี่สิบครับ ย้ายมาบวก มันจะกลายเป็นบวก ยี่สิบ เท่ากับศูนย์ ทีนี้วิธีการของการหารสังเคราะห์เนี่ย มันคือการเอาทฤษฎีบทของทฤษฎีเศษเหลือเนี่ย เอามาใช้เพิ่มเข้าไปอีก แล้วทำยังไงอ่ะ อ่ะ เรามาดูครับ พี่จะยกตัวอย่างแล้วกันว่า โดยปกติแล้วนะครับคำตอบของสมการเนี่ยที่หรือว่าตัวเลขที่เราจะเอาไปหารนะส่วนใหญ่นะครับมันจะอยู่ข้างหลังข้างหลังสุดเลย เอ้ารู้ได้ไงว่าอยู่ข้างหลังยกตัวอย่างเช่น เช่นตัวนี้ครับ เช่นถ้าเรารู้ว่า x กำลังสองบวกด้วย สอง เอ็กซ์ ลบสามเท่ากับศูนย์ เราจะเห็นเนาะว่าถ้าเราแยกตัวประกอบใช่ไหม มันจะได้ x ครับ บวกสาม กับ x ลบหนึ่ง พอเราได้คำตอบคือ x เนี่ยจับแต่ละวงเล็บเท่ากับศูนย์หรือเราแทนค่าก็ได้ x ที่แทนให้สองวงเล็บเนี่ยเป็นศูนย์มีอะไรบ้างครับ ก็คือลบสามกับเลขหนึ่ง เพราะงั้นน้องๆจะเห็นว่าเออลบสามกับเลขหนึ่งมันคือคำตอบ และเราสังเกตไหมว่าลบสามกับเลขหนึ่งเนี่ยมันอยู่ในเนี่ยมันเป็นตัวประกอบของเลขที่อยู่หลังสุดเพราะฉะนั้นเนี่ยในการหาคำตอบเนาะหรือว่าหาเลขที่จะมาหารสังเคราะห์เราก็ต้องจำเป็นนะครับจะหาจากเลขข้างหลังสุดเหมือนกัน นะซึ่งการหาเลขข้างหลังสุดนะก็คือตรงเนี้ยยี่สิบมันมีเลขอะไรบ้างที่คูณกันอยู่ก็เหมือนเป็นการหาตัวประกอบเนาะ ก็จะมีเลขอะไรบ้างครับก็จะมีหนึ่งที่หารยี่สิบได้ ก็จะมีสองเนาะ ก็จะมีสี่เนาะแล้วก็ห้าใช่ไหมครับ แล้วก็ยี่สิบ ทีนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแต่ตัวเลขที่เป็นบวกนะมันสามารถหาตัวเลขที่เป็นลบได้เช่นกัน นะครับ ปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะครับซึ่งการที่เราจะรู้ว่าเอาเลขอะไรเนี่ยไปหารเราจะนิยมครับ นิยมนะ นิยมเอาตัวเลขนั้นไปแทนใน x ก่อน แต่เราจะนิยมแทนเฉพาะในกรณีที่ตัวเลขเนี่ยมันเป็นตัวเลขเล็กๆนะเช่นตัวเลขของเรานะครับที่เป็นหนึ่งกับลบหนึ่งอย่างเงี้ยถ้าเราเอาเข้าไปแทนเนี่ยมันจะเช็คได้ เหตุผลที่เราแทนนะครับเพราะถ้าเราแทนแล้วอ่ะมันเกิดศูนย์ขึ้น แปลว่าตัวนั้นน่ะคือคำตอบ แต่ถ้าเราแทนเราไม่เกิดศูนย์ตัวนั้นมันไม่ใช่คำตอบก็แสดงว่าหารไม่ได้แน่ๆนะครับ เพราะงั้นเช็ค เช็คนะ เช็คนะครับว่า x เท่ากับหนึ่งเนี่ยมันได้ไหม อ่ะดูนะถ้าเราแทนค่า x เป็นหนึ่งเข้าไปครับ มันก็เป็น x คูณหนึ่งกำลังสามเนาะ ลบด้วยสิบเจ็ดคูณหนึ่งกำลังสองครับ ลบด้วยสามคูณหนึ่ง บวกด้วย ยี่สิบ เท่ากับศูนย์ เราจะเห็นว่าเกิดอะไรขึ้น ตัวนี้เป็นหก ตัวนี้เป็นหก ตัวนี้สิบเจ็ดเนาะ ตรงนี้ลบสามตรงนี้ยี่สิบ เห็นไหมว่าผลลัพธ์คืออะไรครับผลลัพธ์ มันเป็น หก ซึ่งมันไม่ใช่ศูนย์ไง เพราะงั้นเนี่ยมันไม่ได้ตรงกันนะ ก็เลยผิดครับเราใช้ x เป็นหนึ่งไม่ได้ เราก็เลยจำเป็นจะต้องเปลี่ยนตัวแทน เช่น เราอาจจะมอง x เท่ากับลบหนึ่งเข้าไปแทนก็ได้ ถ้าพี่มองว่า x เท่ากับลบหนึ่งเอาเข้าไปแทนนะครับ ก็เป็นหกคูณด้วย ลบหนึ่งกำลังสามเนาะ สิบเจ็ด คูณลบหนึ่งกำลังสอง ลบสามคูณลบหนึ่งบวกกับยี่สิบ ตรงเนี้ย อ่ะเราลองแทนค่า อันนี้เดี๋ยวลบก่อนจะได้ไม่งง อันนี้ใช้ไม่ได้นะเพราะมันไม่เท่ากับศูนย์นะ ก็ แทนค่าครับแล้วอ่านค่าออกมา มันจะได้เนาะลบหนึ่งกำลังสามนะครับมันเป็นลบถ้ากำลังเลขคี่มันจะติดลบกำลังเลขคู่มันจะเป็นบวก แปลว่าตรงนี้ก็คือลบสิบเจ็ด อันนี้ลบชนลบเป็นบวกนะ แล้วก็ยี่สิบ จะเห็นครับว่าไอ้ตัวเลขตรงเนี้ย ลบสิบหกอ่ะลบหกลบสิบเจ็ดรวมกับสามแล้วก็ยี่สิบ มันเป็นเท่าไหร่ครับ ก็คือศูนย์ใช่ไหม พอมันเกิดศูนย์ขึ้นแสดงว่า ไอ้เนี่ยคือคำตอบ แปลว่า x เท่ากับลบหนึ่งเนี่ยมันคือคำตอบละ เราสามารถเอาไปหารสังเคราะห์ได้นะครับ แล้วทีเนี้ยวิธีการหารสังเคราะห์ทำยังไง การหารสังเคราะห์นะครับคือเราจะต้องเรียงลำดับ ดีกรีนะครับถ้าพูดเป็นภาษาไทยบ้านก็เลขยกกำลังอ่าของตัวแปรนะ ก็เรียงเลขยกกำลังครับจากมากไปน้อยเรียงมาเลย เรียงให้เสร็จก่อนสาม สอง หนึ่ง ศูนย์เห็นไหมครับเราเรียงเลขชี้กำลังละ พอเราเรียงปุ๊บให้เอาตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าตัวแปรเขาเรียกว่าสัมประสิทธิ์ สัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้าตัวแปร เอามาเรียงกันครับเอามาวางไว้ อ่าพี่พาวางเนาะ ก็จะเป็นหกนะครับ วางนะหก ลบสิบเจ็ด ลบสามแล้วก็ยี่สิบ ถ้ามันหายไปนะเช่นมันไม่มีตัวเนี้ย เราก็ต้องทำตรงนี้เป็นศูนย์ครับคือวางไว้เราต้องเรียงจากน้อยไปมากห้ามข้ามเด็ดขาดถ้าข้ามปุ๊บจบผิด โอเคนะโอเคเพราะงั้นถ้าเราทำแบบนี้ปุ๊บก็ใช้วิธีการ ตั้งแบบนี้ครับเหมือนเราหารยาวแต่ไม่ใช่ ก็ตั้งเป็นบรรทัดขึ้นมานะครับ อ่าเอาโค้ง ปึ๊บปึ๊บ โอเค เพราะงั้นเราบอกว่า x ที่เราแทนค่าแล้วเป็นศูนย์เนาะก็คือลบหนึ่งเราก็เลยเอาลบหนึ่งเนี่ยไปตั้งหาร นะครับ x เท่ากับลบหนึ่ง แบบนี้นะ ก็ใช้วิธีการแบบนี้ครับทุกคนให้ดึงเลขหกลงมา แบบนี้ครับดึงมางี้ เป็นหกก่อนอันดับแรก จากนั้นเนาะก็เอาเลขลบหนึ่งครับมาคูณกับหก พอคูณแล้วให้ดึงเฉียงขึ้นไป มันจะได้ลบหกใช่ไหม แล้วให้เราเอาสองตัวเลขเนี้ยบวกกันครับ บวกกันนะไม่ใช่ลบกันเอามาบวกกันแสดงว่าตัวนี้ลบสิบเจ็ดอันนี้ลบหก มันก็จะรวมกันพอดีนะครับกลายเป็นลบยี่สิบสาม พอได้ลบยี่สิบสามแล้วให้ทำเหมือนเดิมครับก็คือเอาลบหนึ่งตรงเนี้ยเข้ามาคูณ แล้วก็ยกเฉียงเฉียงขึ้นไป ซึ่งลบหนึ่งคูณกับลบยี่สิบสามมันจะได้ยี่สิบสาม เออ เพราะงั้นลบสามกับยี่สิบสามบวกกันครับเกิดอะไรขึ้นเป็นยี่สิบแหละ อ่ะพอได้อย่างนี้ปุ๊บก็ทำเหมือนเดิมอีกเห็นไหมสเต็ปมันไม่ได้ยากเลยอยู่ที่ว่าเรารู้หรือเปล่าว่าเลขนั้นน่ะคืออะไรนะครับก็คูณไป จะเห็นว่าลบหนึ่งมันคูณกับยี่สิบ แล้วยกขึ้นไป มันคือลบยี่สิบ แปลว่าเราก็ต้องจับบวกกันอีกเหมือนเดิม จะเห็นนะว่ายี่สิบกับลบยี่สิบมันจะหักล้างกันพอดี แล้วเกิดเลขศูนย์ขึ้น มันจำเป็นมากๆเลยนะครับว่าต้องเป็นเลขศูนย์เพราะถ้าเราทำการหารสังเคราะห์แล้วเนี่ย มันจะต้องได้ตัวสุดท้ายเป็นศูนย์ถ้าเราไม่ได้ศูนย์นะแปลว่าเราแทนค่าผิด คำว่าแทนค่าผิดหมายความว่าเราอาจจะคูณเลขแล้วจัดการตรงนี้ผิดนะครับเราต้องไล่เช็คหรือกลับไปเช็คนะเพราะว่าการที่เราแทนค่าตรงนี้แล้วเกิดศูนย์ขึ้นก็แปลว่ามันต้องหารได้แน่ๆแล้วตัวสุดท้ายต้องเป็นศูนย์แน่นอนนะครับ โอเค ทีนี้มาดูกัน ดูกันนะวิธีสุดท้ายละ พอเราได้ตัวเลขแบบนี้ออกมา เราจะรู้ว่าตัวประกอบนะครับ ของ x เท่ากับลบหนึ่งเนี่ย ตรงเนี้ยมันสามารถย้ายข้างตัวเลขข้ามเครื่องหมายเท่ากับ เห็นไหมครับการย้ายข้ามเครื่องหมายเท่ากับจะเปลี่ยนจากลบเป็นบวกจากบวกเป็นลบ มันจะกลายเป็น x บวกหนึ่งครับ ได้นะจากนั้นครับเราจะเห็นเลขหกลบยี่สิบสามแล้วก็ยี่สิบ ตอนแรกมันเป็นเลขชี้กำลังสามใช่ไหม แปลว่าการที่โดนหารสังเคราะห์หนึ่งครั้งเนี่ยเลขชี้กำลังมันจะลดลงหนึ่ง เท่ากับว่าตัวเลขหกตรงนี้ นะครับมันจะต้องกลายเป็นหก ที่ยกอ่ะ หก เอ็กซ์ ยกกำลังสองคือเลขชี้กำลังจะเป็นกำลังสองละ จากนั้นก็ค่อยๆลดเลขชี้กำลังลงครับสองก้อนนี้ ก็คือจะกลายเป็นลบ ยี่สิบสาม เอ็กซ์ แล้วก็บวก ยี่สิบ เท่ากับศูนย์ครับ จะได้แบบนี้ เพราะฉะนั้นที่เหลือก็เป็นการแยกตัวประกอบแบบทั่วไปละ เพราะว่า พอเราทำมาถึงกำลังสองใช่ไหมเราจะรู้วิธีการแยกสองวงเล็บใช่ไหมครับแต่ถ้าสมมติมันยังเป็นกำลังสามนะเราก็สามารถหารสังเคราะห์ต่อไปอีกได้ก็คือหารอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เลขชี้กำลังมันเหลือสองไงใช่ไหมครับ อ่ะเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่า หก เอ็กซ์ กำลังสองเนาะ เราก็ลบด้วย ยี่สิบสาม เอ็กซ์ เนี่ย บวก ยี่สิบ มันมีเลขอะไรครับที่คูณกันรวมกันเป็น ยี่สิบสาม เออ อันนี้ก็ขอคิดให้แล้วกันเนาะ มันจะได้ สาม เอ็กซ์ ครับ ลบสี่ แล้วก็ สอง เอ็กซ์ ลบห้าครับ นี่ นี่คือเราแยกตัวประกอบได้เนาะ เผื่อใครอยากเช็คนะให้เช็คแบบนี้ครับ ใกล้คูณใกล้ก็คือลบ แปด เอ็กซ์ ใกล้คูณไกลนะครับคือลบ สิบห้า เอ็กซ์ สองอันเนี้ย ต้องรวมกันได้เท่ากับตรงกลางซึ่งมันรวมได้ ยี่สิบสาม พอดีโอเคนะครับก็ถือว่าแยกตัวประกอบได้แล้วดังนั้นเนี่ยเราได้แล้วครับ x ที่เป็นตัวประกอบ จากนั้นพอเราได้ x เนาะจะเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับนั่นก็คือการสรุป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะรู้ว่าแต่ละวงเล็บนะครับที่เราจับเท่ากับศูนย์ วงเล็บแรกเนาะ x บวกหนึ่งเนี่ย ถ้า x ที่เราต้องแทนค่าแล้วเกิดศูนย์ขึ้น ก็คือลบหนึ่งใช่ไหมครับ นี่คือตัวแรก ตัวที่สองก็คือวงเล็บนี้ อันเนี้ยหลายๆคนนะครับจำเป็นมากๆเลยว่า ถ้าเราเจอเราต้องตอบได้ทันทีว่า x เป็นเท่าไหร่นะครับ อันนี้เดี๋ยวพาจะมองภาพง่ายๆเนาะพี่พามองง่ายๆครับ ก็คือ ให้เราทำแบบนี้ อ่ะ ก็สำหรับสมการเนาะ สาม เอ็กซ์ ลบสี่เท่ากับศูนย์เนี่ย เบื้องต้นเราจะต้องคิดในใจว่า อ่ะ step แรกต้องย้ายข้างลบสี่ไปก่อน ก็จะกลายเป็นสี่เนาะ อันนี้ก็จะเป็น สาม เอ็กซ์ นะครับ จากนั้น x เดียวก็จะต้องเท่ากับสี่ส่วนสาม นั่นหมายความว่าเราต้องคิดในใจจากบรรทัดเนี้ยลงมาถึงบรรทัดนี้ควรจะทำได้ เพราะถ้าเราทำได้มันจะทำให้เราทำข้อสอบได้เร็วขึ้นมากๆ เชื่อพี่ เพราะงั้นเนี่ย อ่ะ เราจะรู้ว่าตรงเนี้ยคือสี่ส่วนสาม ก็เป็นคำตอบที่สองครับ ส่วนคำตอบที่สาม อ่ะ ให้ลองดู ลองเดาดูครับ ให้ลองคิดดูว่าจากการคิดในใจของเราทำไง ก็คือเราต้องย้ายห้าไปก่อนใช่ไหมครับ ย้ายไปก่อนมันจะเป็นเลขห้าใช่ไหม จากนั้นเลขสองที่คูณกับ x มันก็ต้องตรงข้ามกัน ก็คือการหาร ถูกไหม ก็จะได้แบบนี้ แปลว่าถ้าเราได้คำตอบแล้วก็ต้องไปเช็ค choice ครับ แต่ใน choice ถ้าทุกคนลองดูในชีตของตัวเองนะ เราจะเห็นว่าใน choice มันเป็นที่มันเป็นเศษเหลือใช่ปะเราจำเป็นจะต้องตัดทอนนะครับ อย่างลบหนึ่งเนี่ยมันก็คือลบหนึ่งเหมือนเดิม แต่ไอ้ตัวนี้ครับที่เป็นสี่ส่วนสามกับห้าส่วนสองเนี่ยมันไม่สามารถ เขียนในรูปแบบนี้ได้ เพราะใน choice ไม่มี เราก็เลยจะต้องทำการหารครับ มองภาพง่ายๆครับ เลขสามหารเลขสี่ได้เท่าไหร่ หารได้หนึ่งใช่ไหมเศษเท่าไหร่ครับ เศษหนึ่ง เออ ก็เท่ากับว่ามันเป็นลบหนึ่งเนาะ เวลาเขาเขียนเศษเหลือนะครับ ก็คือเอาสามเนี่ยไปหารสี่ มันจะมันจะได้หนึ่งใช่ไหม ผลลัพธ์ก็เขียนไว้ข้างหน้าครับ จากนั้นเศษคือเท่าไหร่ เศษหนึ่งก็คือเอาสามลบสี่เศษหนึ่ง ส่วนสามเนาะ ทำนองเดียวกัน ห้าส่วนสอง อ่ะ มองภาพง่ายๆครับ ถ้าห้าเอาสองหารด้วยห้าเนาะ สอง สองครับ ก็คือได้สี่เนาะ ลบกันเหลือเศษหนึ่ง แปลว่าผลลัพธ์คือสอง เศษคือหนึ่ง มันก็เลยสามารถเป็นสองกับ หนึ่ง ส่วนสองได้นั่นเองนะครับ โอเคไหม เพราะงั้นเนี่ยหลักๆแล้วนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเราต้องการแยกตัวประกอบ เราจำเป็นจะต้องใช้สอง step ห้ามลืมนะครับ step แรกคือดึงตัวร่วม step ที่สองคือให้เราใช้วิธีการหารสังเคราะห์ แต่ก่อนจะถึง step ที่สองต้องทำ step แรกก่อนนะ โอเคนะครับ อ่า เพราะงั้นข้อนี้นะครับ ก็จะต้องตอบข้อกอไก่ นั่นเอง นะจ๊ะ ทำถูกกันไหมอ่า คิดว่าน่าจะได้กันอยู่ นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวไปดูกันข้อถัดมานะครับ